นี่คือสภาพลุงพีก่อนที่เขียนโค้ด หลังเขียนโค้ด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีใน Roblox Studio หลังจากที่คลิปล่าสุดได้ปล่อยไปเกี่ยวกับการทำโค้ดนั้นหลายคนก็ส่งมาหาลุงพีนะครับบอกว่าลุงพีผมทำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้เรื่อง ค่อยๆฝึกไปครับเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมลุงพีเหมือนเดิมที่ยังไม่เสร็จและมีแผนว่าจะเสร็จในปีนี้รู้จักไหม slow but sure และเหมือนเดิม coder อาจารย์ชิฟูหรือน้องก้าวก็ยังไม่ตื่นที่จริงตื่นแล้วแล้วก็ไปนอนต่อบอกว่าผมใช้สมองมากเลยครับลุงพีและวันนี้เราจะตามหาเนื้อเรื่องที่เหมาะกับเกมลุงพีกัน เอาจริงๆนะคือมีเยอะมากแล้วผมเลือกมา 3 อัน อ้าวเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้นะคือต้องบอกก่อนว่าในเมื่อเกมของเรามี Story Mode เนี่ยมันก็มีหลายๆเกมที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกคือบางคนก็ต้องการแบบรอบางคนก็ต้องการแบบ Story Mode จ๋าคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่ลงอยู่ใน Roblox เนี่ยเราก็ต้องเป็นเกมที่ไม่บังคับให้อ่านเนื้อเรื่องแต่เนื้อเรื่องอะคือคุณผู้ชมสามารถไปหาอ่านกันมาเองได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกลุงพีเน้น action เลยมันก็จริงครับเพราะว่า Roblox เกมส่วนใหญ่เนี่ยมาถึงคือมันต้องสู้เลยแต่ว่าเกมที่ไม่ได้บังคับ Story Mode จ๋าเนี่ยเป็น gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมอ่านเป็น document อ่านก็มีเยอะแยะนะถ้างั้นก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องของคุณผู้ชมที่ส่งมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เว็บ gameround.com นะครับซึ่งเป็นเว็บเกมรวม อ่านไปเอาไปว่าเกมอินดี้ว่าง่ายคือถ้าเกิดว่าลุงพีไม่ทำเกมใน Roblox ก็มีโอกาสที่จะทำเกมลงในนี้แต่ Roblox ก็น่าจะง่ายสุดแล้วเพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ดูว่าเกมแต่ละคนที่เขาทำหรือทีมงานอินดี้แต่ละทีมเนี่ยเขาทำเกมลักษณะออกมาแบบไหนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเกมนี้ก่อนแล้วกันชื่อเกมว่า Perished อุ้ยรีบไปโหลดเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาละมีเวลาเล่นถึงวันที่20 มกรานี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามี story mode เปล่าแต่ถ้าเกิด cutscene อย่างเงี้ยคือถือว่ามี story mode นะเป็น story เป็นเรื่องราวแล้วก็เข้าเกมเลยไม่แบบนี้แบบนี้แบบนี้คือถ้าเกิดแบบมาเป็นแบบให้เราเป็น art ให้เราไปซึมซับเอาเองว่าเฮ้ยสรุปนี่อะไรเราเป็นอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ย ออกจากโรงฮะออกจากโรงเลยเหรอแบบนี้เหรอ ไหว้พระเถอะลูกโหยแบบนี้ก็โหดนะอย่างเงี้ยคืออัญเชิญอันนี้คือไม่ต้องอธิบายอะไรมากคือไม่ต้องพูดอะไรมากคืออธิบายด้วย virtual คือแบบว่าโอเคคุณถูก summon มาเดินเข้าไปในโอ้โหแหลกแหลกแหลกโอ้คือเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมี UI คือ UI ของเขาก็จะแบบจางๆมุมซ้ายล่างแต่ก็มีอธิบายคือต้องเราก็ต้องมีอธิบายบอกนะว่าไอ้นี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ยมีเตะ เอ้ยน่าสนใจ แล้ว cooldown คนอื่นที่ไม่ได้เขียนโค้ดอาจจะมองว่าเป็นภาพปกตินะฮะแต่คนที่เขียนโค้ดอะเวลาเห็นการกระทำอะไรแล้วอะมันจะไม่ได้มองเห็นภาพแบบนี้ครับจะมองเห็นเป็นแบบนี้ฮะ เลือกนีโอ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง แล้วมันแตกต่างยังไงอะ ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สีแดงรสชาติสตรอเบอรี่ เนี่ยถ้า action อย่างเงี้ยก็น่าสนใจน่าสนใจ เอ้ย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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้แนวนี้ใช่ไหมที่ action มาถึง action ตามที่น้องๆบอก action เสร็จใช่ไหมคือแบบมาฟาร์มมาฟาร์มใช่ไหมพอฟาร์มเสร็จปุ๊บเอากลับบ้านกลับบ้านกลับรูหนอนก่อนกลับรูหนอนก่อน อ้าวนี่ไงเป็น hub ซื้อของแบบนี้เลยนะคือลักษณะเกม Roblox ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะไปออกไปฟันฟันฟันสู้ๆแต่นี้เราก็จะงงๆหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ได้มี objective บอกว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไงมีร้านขายร้านซื้อของเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละลักษณะฟังก์ชันเราในการทำโอเคก็ประมาณนี้นี่คือเกมแนวเกมแบบ action action มาถึง action action ไม่พูดทำเพลงแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ของหายโอ้โหถ้าของหายมันก็เหมือนแนว Dark Souls อะเริ่มกลับไปเก็บใหม่ถือว่าใช้ได้ก็ประมาณนี้นะเนื้อเรื่องเราก็ค่อยไปหาอ่านตามไหตามอะไรถ้ามันมีเนื้อเรื่องอยู่เนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปเกมของเรากันเถอะ มามันถึงเวลาที่เราจะ <laughs> อ่านเนื้อเรื่องของเกมของเราแล้วดูซิว่าเนื้อเรื่องที่คุณผู้ชมส่งมามันจะเป็นยังไง <coughs> เนื้อเรื่อง แค่ชื่อก็สกินขาดแล้วอะเนื้อเรื่องคือเริ่มต้นขึ้นด้วยโลก 2099 ยุคแห่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆตัวเราเองก็เป็นแค่ชายพเนจรคนหนึ่งที่กำลังจะฆ่าตัวตายและก็มีชายชุดดำ เสนอให้ร่วมเข้าโครงการบางอย่างเราถูกฉีดยาสลบแล้วนำตัวไปทดลองบางอย่างแล้วตื่นขึ้นมาร่างกายของเราก็หดเล็กลงนี่มัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พอเราตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงไม่มีใครอยู่เลยสักคนและพบว่าตัวเองมีพลังพิเศษคือพละกำลังที่มหาศาลอย่างเร็วที่ยอดเยี่ยมประสาทสัมผัสที่เฉียบคมพอออกมานอกห้องเราจะอยู่ในห้องที่มีแต่ความว่างเปล่าและจู่ๆประตูอีบานก็เปิดมีหุ่นยนต์กับยักษ์ไหลพอละขี้เกียจโอเค อันนี้ยังไม่ถูกใจทั้งนั้นก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมานะฮะขอบคุณมากนะครับพีเสดิร์ดโคง
เขาเรียกผมว่าเอเลน
ผลต่อไปเราสลบโดนลักพาตัวเป็นหนูทดลองแล้วก็โดนหักหลังแล้วก็ไปฟาร์มแล้วมาล้างแค้นแล้วก็ต่อสู้ดันหน่อยฮะ <laughs> นี่ไงเนี่ยแบบนี้คือมันแบบ Roblox ไงแบบว่าคือแบบเมื่อกี้เลยเห็นไหมแบบเกมเมื่อกี้ที่เราเล่นคือเมื่อกี้คือมันแบบเดียวกันเลยคือแบบว่าคืออ้าวไม่รู้อะไรอีโนอีเนตื่นมาสู้เลยไอ้อันนี้แบบนี้แต่ไปเพิ่มเติมมาหน่อยนะครับก็อันนี้ถือว่าปัดตกไปอันต่อไปเนื้อเรื่องในปัจจุบันนั้นมนุษย์ได้ค้นพบเวทมนต์ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใหม่และเกิดการใช้อย่างแพร่หลายไปทั่วโลกจนเกิดเป็นเรื่องที่ปกติทุกคนจะมีพลังเวทแต่ทั้งนี้ยังมีอีกหลายคนที่ใช้เพื่อผลประโยชน์ของตนทำให้หลายต่อหลายคนใช้ในทางที่ไม่ดีและยากที่จะควบคุมและยังเกิดสงครามที่รุนแรงด้วยผลจากการใช้เวทมนต์เป็นหลักในท้ายที่สุดปี 2060 10 ปีก่อนเนื้อเรื่องหลักเฮ้ยมีแบบพาส โลกก็ได้แบนการใช้เวทมนต์และออกกฎหมายให้เวทมนต์เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในที่สุดจนมาถึงปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาก้าวนะก้าวนะไม่ใช่ก้าวนะหน้าผู้คนจนลืมอะไรวะก็ไม่กล้าที่จะใช้เวทมนต์เราเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องแฝงตัวอยู่ในแฝงตัวที่อยู่ในแก๊งอยากปฏิวัติ เรื่องแบบนี้แหละ เก็บไว้ก่อน นี่คือเป็นแนวคล้ายๆอย่างนี้เลย ควบคู่กันแฟนตาซีอะไรอย่างนี้นี่ แต่เพื่อเห็นภาพมีอะไรเพิ่มเติมกับเกมลุงพีบ้าง ตอนนี้คือต้องบอกกันว่าไอเรื่องของ map อะไรเนี่ยไว้ทีหลังเพราะว่า map เนี่ยมันทำตอนไหนมันรีมันเกา มันจะ revamp ตอนไหนก็ได้นะไอเรื่อง map ไอความสวยงามแต่ gameplay ต้องมาก่อน gameplay เสร็จก่อน map ค่อยตามมาทีหลังระบบฟังก์ชันอะไรต่างๆ ต้องทำให้ได้ก่อนนะครับถือว่าเป็นแนวทางเหมือนครั้งที่แล้วที่ลุงพีบอกว่ามี madman ใช่ไหมครับอันนี้ก็เพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยทางนั้นเรา weapon mode enable ล่ะเฮ้ย <laughs> อะเฮ้ย โอเค แค่นี้แหละยังไม่เสร็จ แล้วก็มีหลายคน request มาบอกว่าลุงพีมีภาษาไทยหน่อยได้ไหมฮะ คือลุงพีบอกแล้วว่ามีภาคไทย คือแน่นอนว่าคือ Roblox เนี่ยฝรั่งเล่นด้วย คือเราต้องยังคงเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ แต่ภาษาไทยเราก็จะมีไว้เป็นแปลกตา เอ้ยชึกชึกเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเราเจอเนื้อเรื่องที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาร่าง concept map แล้วก็ร่าง concept character design กันนะครับทุกคนครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็ได้ไอเดียในการสร้างเนื้อเรื่องหรือ story ต่อไปนะฮะน้องที่ชื่อว่ากากุงนะครับน้องกาคุงก็ถือว่าลุงพีจะเก็บเป็นตัวเลือกไว้ ถ้าเกิดว่ามีการดัดแปลงมีการเพิ่มเติมเนื้อหาก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ พอในคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวลุงพีจะมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้คุณผู้ชมโหวตระหว่างคนนี้คนนี้กับคนนี้นะครับทางวันนี้ลุงพีกับ Roblox Studio กับเกมลุงพีที่ยังไม่ทราบชื่อ แล้วก็ไม่ทราบวันว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยครับส่วนใครที่อยากจะลองโหลดเล่นเกมแนวแปลกๆ หรือว่าใหม่ๆ ก็สามารถโหลดได้ที่GameRound อยู่ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่าง description ลุงพีเลยนะฮะถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
I wanna wake up without sorrow. I wanna step out in a world that's brighter. We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.